บ้านสวัสดีครับวันนี้แวะมาหาเสี่ยเชษฐ์นะครับเสี่ยเชษฐ์เพื่อนรักนะโอ้โห หุ่นยังดีหล่อเหมือนเดิมบึกบึนหนุ่มเมืองกาญจน์คนเมืองกาญจน์ผู้เสี่ยงเนื้อนะ นี่สมัยก่อนร้องเพลงอยู่ที่ คุณชายคาเฟ่นะฮะวันที่เจอกันวันที่เตะกันนะมันอยู่คุณชายคาเฟ่นะฮะ <laughs> แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ไหนวะแต่ก่อน แต่ก่อนสมัยเก่าใช้เขาชำนาญอีสานเขียว ฝากถึงพี่น้อยด้วยไอ้น้อยน่ะไอ้น้อยอ่ะโอ้ยไอ้น้อยนะเออไม่โอ้ยน้อยตายแล้วเลย
ตายแล้ว
ใครมั่งวะ ไอ้เดวิดไอ้เดวิดอินทีไอ้เดวิดอินที
เดวิดอินซีอยู่
ยังไม่ตายเหรอโอ้สมัยก่อนร้อง
ยังไม่ตาย อยู่คาราโอเกะ
เดวิดแต่ก่อนร้องเพลงอยู่ที่ไหนวะไอ้เดวิด
คารา โอเกะซอยภูเขา
อ๋อแต่ก่อนเปิดคาราโอเกะเดวิดอินทีนะฮะไม่ได้พลาดพิงนะคิดถึงน้องคิดถึงน้องนะพี่เชษฐ์คิดถึงน้อง จำพี่เชษฐ์ได้ไหมเดวิดนะ <laughs> นะ แต่ว่าน้องเขาไปดีแล้วเขาไปเขาดังเขาอะไรแล้ว ได้ข่าวว่าเป็นลูกเขยผู้ว่าอยู่ที่ แถวนครพนมสมัยเก่าๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วไปดีแล้ว ตั้งใจมาหลอกอ่ะ ช่วงนั้นดังมากพี่ศาสตร์โมลาศาสตร์เป็นคน ทำดนตรีแต่งให้คนที่บ้านนาบัวนั่นแหละพี่ศาสตร์โมลาศาสตร์นะ ฝากแฟนผมด้วยตามมา แล้วก็มีเพลงอะไรบ้างวะเดี๋ยวเจน พูดตามคนดังไปแล้วช่างมันแล้วก็ตอนนี้มาคุยกับเสี่ยเชษฐ์ก่อน ว่ามีเพลงจะเสนอเพลงใหม่ๆให้ฟังไม่ใช่ใหม่กี่ปีแล้ววะ
5 6 7 8 9 10
5 6 7 8 9หวยงวดนี้นะครับ5 6 7 8 9 10
งวดนี้มีเลข9ครับ
นานเฮีย9ไปแล้ว9 4เท่านั้น4 9เพลงใครเพลงนี้เป็นเพลงใคร
เพลงของ พ่อ กิต ภูวนาถ เป็นหม่อมหลวงฮะ
หม่อมหลวงจิตรภูวนาถเขาแต่งอะ
เขาเป็นคนแต่ง
เอาเขาให้เรามาร้องได้ไง
ก็ตอนนั้นร้องอยู่ ใน ทีมงาน อยู่ในวงดนตรี
ใครเป็นคนร้อง
ก็ผมเนี่ยร้องครับ
อ๋อเสี่ยเชษฐ์เป็นคนร้อง
แล้วคนอื่นก็มีคนร้องอีกคนแต่โดนไล่ออกไปแล้วเพราะไป ขโมยของเขา
อ๋อเรื่องนั้นไม่พูดไอ้เรื่องขโมยของไม่เอาเดี๋ยวมันคนเห็นไม่เขาต่อเดี๋ยวจะตอกย้ำเอาสมัยก่อนที่อยู่ในเมืองไทยแต่เสี่ยเชษฐ์นะฮะเสี่ยเชษฐ์เคยไปร้องเพลงอยู่ที่ฮ่องกงมานะครับ
แต่ตอนนี้
อยู่ที่เกาลงเสงนะครับประเทศญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นบ้านมึงดิ บอกฮ่องกง
ฮ่องกงฮ่องกงฮ่องกงประเทศฮ่องกงฮะเกาลงเสงมีอะไรบ้างเกาลงเสงแล้วก็เวลาจะไปต่อ พาสปอร์ตไปต่อที่ไหน
ต่อให้เมืองจีน
ไอ้บ้าข้ามเรือไปหรือเปล่า
นั่ง
ต้องข้ามเรือไป
ผมไป 120 บาทไอ้
120
150 บาท
150 บาทคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ฮะไม่คิดเป็นเงินเขาเท่าไหร่กี่หยวนกี่
ก็
โอ้ยไม่รู้ว่ะ
เงินเขา 150 บาท
กี่เยน 150 บาทเงินเราอ่ะ
เงินละเดี๋ยวผมคิดก่อน บาทหนึ่งก็4 บาท
บาทหนึ่งสมัยก่อนเนาะ บาทหนึ่งของเขาก็4 บาทบ้านเรา
100ก็400
เอาเสียเทศหยิบอะไรอยู่ไหนกาแฟเลยนั่นน่ะโอ้กินน้ำเปล่านะฮะน้ำเปล่า บาทหนึ่งก็400อะไรวะบาท
และอีก50 บาทคูณเข้าไป
แต่ก่อนมีใครไปมั่งวะได้ข่าวไปโอ้หลายคนไปหากินอยู่ เกาลงเสงเกาลงเสงใช่ไหม หลังจากกลับจากนู่นมาก็มาอยู่ที่
พัทยา
พัทยาซิตี้ เข้างานเลยดีกว่าเพลงอะไรนะเพลงของอะไรหม่อมมารู้จักเพลงหม่อมเขาได้ไงหม่อมอะไรกิษณาถอะไรนะ
หม่อมเก้ากิจ เอ้ยหม่อม
ไม่รู้กูรู้แต่ว่านามสกุลภูวนาถอะไรนั่นนะ มันเป็นเพลงชื่อเพลง
ไอ้หนุ่มเล่าข่าว
ไอ้หนุ่มเล่าขาวโอ้หม่อมแต่งเพลงเล่าขาวได้ไงวะ ไหนลองสักท่อนสองท่อนดิ
เอาท่อนเดียวพอ
ท่อนเดียวไม่ได้หรอกติดลิขสิทธิ์ ต้อง4 ท่อนถึงจะไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เอา
40 ดีกรี
อะไรนะ
อ้าว
อะไรอซิดอะไรของมึง
มันสะอึกอยู่
เอามา โอ้ซูมเข้ามาแล้วกำลังรอเลยเอา one two three
40 ดี
เอาให้แน่นๆเอาให้แน่นๆ
ไม่เอาละ สะอึก
ตอนนี้เสียเชษกำลังสะอึกอยู่นะฮะรอสักครู่นะฮะ2564นะครับวันนี้วันที่24 25แล้ว ใช่ไหม40 ดีกรีเหรอ
มึงร้องไป
มึงร้อง
เหล้านี้ เป็นเหล้าบ้านนอก รินมา สักสองสาม
ออก
จอ พอกอกลงค
หนุ่มโต
อมี
นี่แห้ง
นั่น เฮามัดคนจน ต้องทน กินเหล้าบกแพง กูสะอึก
กินเหล้าบ่แพง
มีหนังเค็มแห้งๆ
มีหนังเข้มแมง
ก่อไฟไปแก้ กินกัน
ก่อไฟไปแก้มกินกัน
14 ดิ โอ้ย
14 ดีกรีโอ้โหแม่งข้างห้องแม่งเปิดเพลงแรงเลย
ไม้ไผ่
40 ดีกรี
เหล่านี้ กินใส ก็ได้
เรานี่กินใสก็ได้
กลางนา หรือว่าลมพัด
กลางนาหรือว่าลมไผ่
กูว่ากูจดให้มึงร้องเนี่ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคลิปกูเลยมันไม่ได้มาตรฐานไอ้เหี้ยเดี๋ยว YouTube ก็ตัดคลิปกูอีก ไอ้เหี้ยเอาฟันโอ้โหเหี้ยยิ่งถ้าร้องเพลงพงพัดจะตายเลยไอ้เหี้ย อย่าร้องไม่ได้ร้องไม่ได้นะ
มันสะอึก ร้องไม่ได้
ไม่ถ้าร้องของพงพัดมานี่ไอ้หาแม่ง YouTube เขาลิขสิทธิ์ตายเลยไม่เห็น
ก็ร้องไม่ได้
40 ดีกรี เหล่านี้เป็นเหล้าบ้านนอกกลิ่นมาในสางสามจอก
ขึ้นเลย
เหล้าบ้านนอกคือ
เฮ้ยไม่ใช่
40 ดีกรีเอา
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเพลงข้างห้องเปิดอะไรไม่รู้กูกำลัง40 ดีกรีกันอยู่เตะปากข้างห้องกันนะแม่งไง นี่เปิดอะไรเสียงดังนะกูกำลังอัดคลิปกันอยู่ โอ้ย ขาคนกันนะ
มีไอ้ไผ่
เนี่ยเพลงเข้า YouTube กูแม่งลิขสิทธิ์กูตายเลย เอาจบคลิปไปนี่ก่อนเสียเช่นแล้ววันหน้าครับเรามาอ่านใหม่ ลาท่านผู้ชมหน่อย บอกกด Subscribe ให้หน่อย บอกเขาไปเลยเนี่ยเขากำลังดูอยู่กด Subscribe กด นี่กดนิ้วโป้งกด Subscribe ให้หน่อย
ครับ
กดติดตามให้หน่อยครับ
ขอบคุณนะ
กดติดตามให้หน่อย แล้วเพลงเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ข้างห้องแม่งเปิดเพลงมาเดี๋ยวกูจะฆ่าข้างห้องไทยสัตว์เลยแม่งอุ้ยโทษนะฮะ
ขอสักนิด ขอสักหน่อย ขอ
นี่
หน่อย
ฆ่าข้างห้องเลย
นี่ครับ
40 ดี
40 ดีกรีครับ
โอ้โหติดลิขสิทธิ์แล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่น้ำชาก็บอกเขาน้ำชา โอเคครับ บ๊ายบาย กด Subscribe กดนั่นด้วยครับ เดี๋ยวจะได้ติดตามคลิปเสี่ยเชษฐ์นะครับ ตอนนี้คนเข้าไปดูคลิปนั้นคลิปที่เห็นศพ 2,000 กว่าคนแล้วครับ
ศพ
ตอนนี้เนี่ยคลิปใหม่นะครับ ฝากติดตามไป Subscribe ด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบายอาเสี่ยเชษฐ์บ๊ายบาย